สวัสดีครับ วันนี้ก็มาบวชนาคนะ มาร่วมบวชนาค พิธีบวชนาค ที่วัดลาดบัวขาว วัดลาดบัวขาว วัดลาดบัวขาวนะครับ ก็หลวงพ่อเชิดนะ นาควันนี้ก็ชื่อว่าชยพล หรือชื่อเล่นชื่อตีนะฮะ นาคตี นาคตี ก็ได้มาร่วมแห่นาค ร่วมผูกขวัญนาคในตอนเช้านะครับ แล้วก็มาไหว้นมัสการหลวงพ่อเชิดนะ หลวงพ่อเชิด ถ้าใครรู้ประวัติหลวงพ่อเชิดเนี่ย หลวงพ่อเชิดท่านจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ก็คือถืออีโต้ เห็นไหมฮะ นี่คือหลวงพ่อเชิด ถืออีโต้ ท่านจะถืออีโต้ คือมีดอีโต้ครับ มีดเป็นมีดหมอพระโบราณสมัยก่อนเนี่ย ท่านจะมีคาถาอาคมนะ เป็นหมอรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย สู้ผีเข้าเจ้าสูนอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ให้หายจากโรคให้ภัยต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ภัยที่เกิดจากโรคที่มันเกิดจากการอยู่การกินการใช้ชีวิต โรคเกี่ยวกับจิตประสาทอะไรต่างๆนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้นะ มันก็ต้องอาศัยหมอพื้นบ้านหรือว่าหมอที่เป็นวิถีชีวิตประจำถิ่นนั่นแหละนะ หลวงพ่อเชิดท่านก็จะมีคาถาอาคม อีกคาถาหนึ่งที่หลวงพ่อเชิดที่ชาวบ้านในพื้นถิ่นจะรู้จักกันดีก็คือเรื่องของท่านเรียนเกี่ยวกับเสือสมิง <laughs> ความเป็นเสือสมิงในอดีตนั่นน่ะ เสือสมิงนี่เกิดจากการเรียนคาถาอาคมนะ คาถาเสือสมิง สามารถกลายร่างหรือว่าแปลงร่างเป็นเสือได้ ย่นระยะเวลาได้อะไรต่างๆเหล่านี้ วิ่งเหมือนกับเสือว่างั้นเถอะ แต่จริงๆแล้วคือเป็นตัวร่างมนุษย์นั่นแหละ แต่ว่าด้วยคาถาอาคมสามารถจำแลงกายเป็นเสือสมิงได้ แล้วหลวงพ่อเชิดท่านก็เป็นลูกศิษย์สายทางวัดชำปางามนะครับ ใครที่อยู่แถวชำปางามนะ สมัยก่อนเนี่ยแถวฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นป่าเป็นดงนะ เป็นป่าดงพงพีนะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้แมกไม้นานาชนิด สัตว์ป่า ช้างป่าอะไรต่างๆ แม้แต่ปัจจุบันนี้ช้างก็ยังเยอะเลยนะ นั้นท่านก็ไปเรียนคาถาอาคมมานะ แล้วก็มาอยู่ที่วัดลาดบัวขาวนี่ก็ขึ้นชื่อในการรักษาผู้คนรักษาชาวบ้าน และก็บางครั้งก็แก้ปัญหาให้ชาวบ้านนะครับ การที่เป็นพระเป็นสมภารในอดีตเนี่ยแก้ปัญหาได้สารพัดนะฮะ สารพัดคือตั้งแต่ปัญหาชีวิตปัญหาส่วนตัวปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ จนปัญหาเรื่องของปากเรื่องท้อง ให้เป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านนะครับ ให้กับชุมชนนะครับ นี่คือหลวงพ่อวัดลาดบัวขาวนะ วัดลาดบัวขาวนะครับ หรือว่าหลวงพ่อเชิดนั่นเองนะครับ นี่ก็คืออีโต้นะ อีโต้เนี่ยนะ นี่คือสัญลักษณ์ของท่าน คือถืออีโต้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีที่มาร่วมบวชนาคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ